ถ้าต้องเลือกเอม-นนท์ต้าจะเลือกใครมีตัวเลือกหนึ่งถ้าหลุดจากนี้เป็นหมาแล้ว
อ่ะ ถ้ามันเอาหมาเนี่ยฮาเลยนะ
จำเป็นต้องเลือกจริงในโลกใบนี้แล้วเหลือแค่ผู้หญิงสองคนนี้
พี่อย่าย้ำดิพี่อย่าย้ำ
ไม่มีปีมีคุยเลยกูยืนเล่นกูอยู่ดีเดินบอกเลิกกันเถอะกู
อันนี้คือเสียใจมากเมื่อกี้แต่เก็บอาการอยู่
กูบวชให้เอา
พี่น้องขนาดนั้น
นี้แม่จะเลือกใครเป็นลูกสะใภ้
แม่ไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่าแม่มีลูกสองคนคือต้ากับตูนแม่เลือกเอมกับนนท์ให้ใครกับใคร
ก็ไม่ได้ติดอะไรน้องตูนน่ารักมากน้องต้าก็น่ารักสุดๆ
หลังจากนี้วินาทีนี้ถ้าเรื่องเป็นจริงบ้านแม่ไม่มีวันนอนแน่
บันเทิง
ถ้าต้องเลือกเอม-นนท์ต้าจะเลือกใคร
อ่ะ
ต้องได้
ได้จริง
คู่สุดท้ายแล้ว
เพื่อสานสัมพันธ์
มีตัวเลือกหนึ่งถ้าหลุดจากนี้เป็นหมาแล้ว
ถ้ามันเอาหมาเนี่ยฮาเลยนะไม่เอาเราอ่ะ
เลือกใครใช่ไหม
เลือกใคร
ได้ใครเลือกใครระหว่างเอม-นนท์จำเป็นต้องเลือกจริงในโลกใบนี้แล้วเหลือแค่ผู้หญิงสองคนนี้
พี่อย่าย้ำดิพี่อย่าย้ำ
ผมได้แล้ว
ขอเหตุผลด้วยนะ
ถ้าต้องเลือกเอม-นนท์ต้าจะเลือกใคร
เลือกใครใช่ไหม
เลือกใคร
ได้ใคร
เลือกพี่นนท์
เรื่องพี่นนท์
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เมื่อกี้ผมขอพี่เอมเลิกแล้วแล้วก็พี่เอมบอกโอเค
ไม่มีปีมีคุยเลยกูยืนเล่นกูอยู่ดีเดินบอกเลิกกันเถอะกู
แล้วทำไมพี่ไม่รังเขาหน่อยอ่ะพี่ไม่เห็นความสำคัญเขาไง
อันนี้คือเสียใจมากเมื่อกี้แต่เก็บอาการอยู่
กูบวชให้เอา
พี่น้องขนาดนั้น ต้าเลือกพี่เพราะอะไรนะ
เลือกพี่เพราะว่าพี่สวยที่สุดแล้วในโลก
แล้วแต่ตาเขาสี
สีขาว ไม่เขียวแล้วค่ะ อีดอกให้คุณตาเขียวอย่างเดียวเลยขอบคุณนะต้า
เราเลิกกัน
วันนี้แม่จะเลือกใครเป็นลูกสะใภ้
แม่จะเลือกใครคะ
เอางี้แม่ไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่าแม่มีลูกสองคนคือต้ากับตูนแม่เลือกเอมกับนนท์ให้ใครกับใคร
ก็ไม่ได้ติดอะไรน้องตูนน่ารักมากน้องต้าก็น่ารักสุดๆ
ให้พี่ตูนกับใคร
อีกเรื่องหนึ่งให้เอมคู่กับนนท์ไปเลย ปลาลาพ่อ
แค่นะแค่นะป้าราโบ แล้วสภาพตอนแล้วแบบเธอที่รัก พี่ตูนให้ใครครับ
พี่ตูนแม่ให้ใคร
ก็เมื่อกี้ต้าเขาเลือกพี่นนท์ใช่ไหมคะงั้นก็พี่ตูนก็
เอม
ถ้างั้นสองเสียงต้ากับนนท์ได้กันจบ
เอาหลังจากนี้วินาทีนี้ถ้าเรื่องเป็นจริงบ้านแม่ไม่มีวันนอนแน่ เละเทะตุ้มเป๊ะ
ขอพูดสองคำเลยแม่บันเทิง